ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆนะครับพี่น้องครับ บุญชูกะสิพาพี่น้องนี่มาเบิ่งเอาอีกฟาร์มหนึ่งนะครับพี่น้อง สำหรับฟาร์มนี้นี่บุญชูกะเพิ่งเคยมาเป็นคลิปนี้คลิปแรกเด้อครับพี่น้องครับ กะมีเป็นงัวสาวน้อยนะครับพี่น้องครับ F1 นะครับ แล้วก็มีเลือดร้อยพร้อมนะครับพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็มีงัวท้องพร้อมนะครับเนาะ ใผอยากจะได้บุญชูกะสิพาพี่น้องนี่มาเอานะครับ สำหรับฟาร์มนี้นะครับ ชื่อฟาร์มเทอดธิดาฟาร์มนะครับพี่น้องครับ กะพิกัดอยู่ที่บ้านชัยพัฒนา ตำบลเก่างิ้ว อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง เอาผู้ใดอยู่โซนทางอำเภอพล อำเภอบ้านไผ่ โนนศิลา หรือจะเป็นแวงน้อยแวงใหญ่นะครับพี่น้องครับ ทางโคราชก็มีงัวอยู่ทางโซนอำเภอพลให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ เลือกอีกฟาร์มหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่แหละพันธุกรรมดีทุกตัวนะครับพี่น้อง นี่คลิปนี้นะครับเด้อ หลายเด้อครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งกันว่าฟาร์มนี้นี่เพิ่นจะเปิดราคามาเท่าไหร่ ตัวใดน่าสนสำหรับพี่น้องนะครับ กะสิพามาเบิ่งกัน แล้วก็อยู่นี่มีงัวเลือดร้อยพร้อมนะครับพี่น้องครับ ก็ผมที่บอกว่าเลือดร้อยกับลูกผสมนี่เบิ่งจังใดนะครับพี่น้อง บางคนอาจจะเบิ่งบ่ออกเนาะ มันมีจุดสังเกตอยู่ครับพี่น้อง ก่อนอื่นกะสิพาพี่น้องนี่ไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันนะครับ เอาผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Boonchoo Channel เนี่ยเนาะครับพี่น้อง กดติดตามไว้เลย กดกระดิ่งไว้เลยเนาะ กะสิพาพี่น้องนี่ไปเยี่ยมไปชมคอกใหม่ๆ ฟาร์มใหม่ๆนำนะครับพี่น้องครับ เราจะพาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแววมยุรานะคะ Facebook ก็เป็นแววมยุรานะคะอยู่ที่เขตอำเภอพลนะคะ
ครับ
เป็นตรงที่นี่ก็คือฟาร์มใหม่ ถือว่าเป็นฟาร์มใหม่นะคะ
ครับ
เทอดธิดาฟาร์มอยู่บ้านชัยพัฒนานะคะ
ครับ
อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เอาขอช่องทางการติดต่อไปก่อนเลยครับ
ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรนะคะ 082 นะคะ 107 9949 นะคะ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็นเบอร์แววเองค่ะ 09 ขอโทษค่ะ 061 ค่ะ 649299 นะคะ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
เฟซบุ๊กส่วนตัวมีบ่ครับ
Facebook ส่วนโตกะ search เลยค่ะ แววมยุรา ภาษาไทยเฮานี่แหละค่ะ แววแล้วก็เคาะมายุราค่ะ
ครับผู้ใดอยากจะติดตามช่องทางใดติดตามไปเลยนะครับพี่น้องครับหรือแล้วก็เป็นเพจ Facebook ของเทอดธิดาฟาร์มเองนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาสิพาพี่น้องมาเบิ่งงัวกันเลยครับจากกระสิไลไปจากทางนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับพี่น้องครับตัวแรกก็เอาจากตัวนี้เลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้นี่เป็นงัวที่สวยงามอนาคตไกลครับพี่น้องครับเบิ่งหุ่นเบิ่งทรงแล้วนะครับพี่น้องนี่เนื้อหนังข้อได้หลายลำตัวลึกๆนะครับเนาะตัวนี้น้องเขาเป็นลูกของพ่อตัวไหนครับ
เป็นลูกของทศพลค่ะ YZ116 นะคะ
ครับ
อายุ 9 เดือนค่ะ สูง 135 บวกนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นสาว
อายุ 9 เดือน
F1 ด้วยค่ะ รอใบเพจอยู่ค่ะ
อันนี้ตีเบอร์แล้วนะครับนะพี่น้องครับเอาเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้อง
ค่ะตีเบอร์แล้วค่ะ ค่ะ เขาเป็นหัวโลนธรรมชาติค่ะ
โอ้อันนี้เขาบ่เกิดนะครับพี่น้องครับเป็นล้นธรรมชาตินะครับเนาะ
ค่ะ
นี่รูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับขอบหูก็ถือว่าดำเลยนะครับเอาผู้ใดมักงัวเนื้อหนังหนาๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับใส่ใหญ่อนาคตไกลสิใหญ่ไปอีกหลายเติบเลยล่ะครับพี่น้องสำหรับอายุเขาเพียงหน่อยๆอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ เงาหางค้นหางนะครับเอาราคาจังฟังกันนะครับเบื้องรายละเอียดงัวก่อนพี่น้องค้นหางอย่างใหญ่แผ่นหลังกว้างๆนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ประเภทนมอยู่นี่ก็ บ่มีติ่งนะครับพี่น้องเอา นี่นะครับเด้ออันนี้ แบรนด์นะครับเนาะ
ค่ะ
LE นี่แหละครับพี่น้องครับ
LE ค่ะ เป็นแบรนด์ของเทอดธิดาฟาร์มนี่แหละค่ะ
หมายเลข149เด้อครับพี่น้องครับ นี่นะครับตัวนี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาไว้อยู่ 75,000ค่ะ ราคาต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้ราคานี่รวมส่ง นำบ่ครับ
ค่ะ เป็นราคาส่งค่ะ รวมส่งฟรีนะคะ ภาคอีสานนะคะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานแล้วก็สามารถต่อรองได้นะครับ
สามารถใช่ค่ะต่อรองราคาได้ค่ะ
ช่องทางการติดต่อนี่ก็ คืออยู่ หน้าจอที่บอกไปแล้วครับวันนี้ทางฟาร์มเฮานี่มีโปรโมชั่นอีหยังบ่ครับให้ลูกค้าแถมลูกค้านำครับ
ค่ะ ซึ่งว่าจากเทอดธิดาฟาร์มค่ะ แล้วก็สิมีเสื้อของเทอดธิดาฟาร์มที่ใส่อยู่นี่ล่ะค่ะ
โอ้เสื้อแบบนี้นะครับเนาะ
ค่ะเสื้อแบบนี้เลยค่ะ
นี่นะครับเด้อจะมีเสื้อของเทอดธิดาฟาร์มนะครับเดี๋ยวนี่ให้พี่ผู้ชายดูข้างหลังครับพี่น้องครับเสื้อสวยมากนะครับพี่น้องครับเทอดธิดาฟาร์มนี่แหละครับพี่น้องครับเอาเพิ่นมีงัวหมุนเวียนเปลี่ยนเข้าออกอยู่ทุกมื้อนะครับผู้ใดอยากจะได้อยู่โซนทางพี่บ่อยากไปทางสารคามนะครับว่ามันไกลโพดขี่มานี่ก็ได้ครับพี่น้องครับบางที่อาจจะมีงัวแม่ลูกสวยๆมาให้นะครับเด้อติดตามหรือว่าโทรสอบถามได้ตลอดเวลาครับพี่น้องครับมีวัวมาใหม่ตลอดกะเรื่องของการรับประกันตำหนิของเขากับมีประกันตำหนิทุกอย่างนะครับเนาะ
แม่นค่ะ รับประกันตำหนิทุกอย่างค่ะ ขาทกขาถอนดูกทรุด
ครับ
รับประกันเบิดค่ะ
ขาทกขาถอนดูกสุดดูกจมครับก็คือว่าประกันชั้นหนึ่งทั่วไปแล้วครับพี่น้องครับ
สั้นหนึ่งค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งเลยนะครับพี่น้องครับ
วัวมีตำหนิรับวัวคืนค่ะ คืนเงินทุกบาทค่ะ
ครับถ้ามีตำหนิจากทางฟาร์มเกิดปัญหาจากทางฟาร์มนี่รับงัวขึ้นเงินถูกบาทนะครับพี่น้องเอาการรับประกันนี่ก็เป็นอีก
ค่ะ
อย่างหนึ่งนะครับที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนี่เชื่อมั่นได้นะครับพี่น้องเพิ่นก็มักในงัวของเขานะครับเรื่องของการรับประกันเพิ่นก็กล้าซื้อเนาะตัวนี้สวยมากนะครับเด้อต่อรองเอาครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อาจจะพาดูตัวต่อไปครับผม
หนาสูงค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็สิเป็นลูกสาวของพริกแดงค่ะ อายุ8 เดือนนะคะไอตัวแดงๆนะคะ
ตัวนี้สีแดงเข้มนะครับพี่น้องแดงไม่เลยเป็นลูกสาวของพริกแดงอายุประมาณ8
ด้านหลังนะคะ ใช่ค่ะ
เดือนนะครับเดี๋ยว
สูง125ค่ะ 125บวกอยู่ค่ะ
สูง 125 บวกนะครับพี่น้องครับนี่125
ค่ะ
บวกนะครับเนาะ นี่นะครับตัวนี้ฐานนมใหญ่นะครับพี่น้องผู้ใดมักฐานนมใหญ่ๆสิเอาไปเป็นแม่น้ำนมนะครับพี่น้องครับ เขาทำให้เรียบร้อยแล้วสวยมากเลยนะครับเนาะ
เป็นหัวโล้นแล้วค่ะ
ตัวนี้ นี่นะครับเด้อพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อมาเลือกมาชมเอานมกะบ่มีติ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปดูส่วนท้ายส่วนจิ๋มนะครับเนาะนี่แหละโคนหางจิ๋มดำสนิทนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งตัวนี้ว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ เบิ่งแล้วก็บ่มีตำหนิตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่59,000ค่ะ ราคาต่อรองได้ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น F1 นะครับ
เป็น F1 ค่ะ
F1 ส่งจดอยู่เด้อครับพี่น้องใบนี้ได้แน่ๆนะครับเด้อแต่ว่าก็ต้องรอจักหน่อยครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ ส่งไปให้ลูกค้านำก้นอยู่ค่ะ ใบเพจ
นี่ ถ้ามานี่ก็ใบ F ใบยังเพิ่นนี่ส่งไปให้น้ำกลนนะครับพี่น้องครับนี่มั่นใจได้เลยของเทอดธิดาฟาร์มครับ
แดง แดงไม่มีด่างเลยค่ะ
ตัว บ่มีด่างบ่มีจุดขาวเลยเด้อพี่น้องครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับเด้อ นี่พื้นทองนี่บ่ไล่เด้อครับพี่น้องครับนี่ นี่บางคนก็บอกว่า Boonchoo ไทยคิดคือบอกว่าพื้นไล่อ๋อก็เห็นอยู่ไหมพี่น้องอันนี้นี่นะครับอันนี้บ่ไล่เด้อครับเด้อสวยมากครับพี่น้องตัวนี้สำหรับสาว F1 นะครับลูกพริกแดง ตัวต่อไปไปดูไซส์ใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ เบื้องแล้วนะโอ้ลักษณะเด่นนี่ทั้งใหญ่แล้วก็หัวโล้นธรรมชาติพร้อมนะครับ โครงสร้างเนื้อหนังดีมากเอาตัวนี้ครับเป็นลูกของตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นงัว F1 ค่ะ ท้อง2 เดือนสีเขา3 เดือนแล้วค่ะ ในท้องผสมกับ KF31 ไว้นะคะ ค่ะ
นี่นะครับในท้องนี่ท้อง
หัวโล้นธรรมชาตินะคะ เป็นสาว
ตัวนี้เป็นงัวสาวท้องแรกท้องกับ KF31 นะครับเพิ่นมีใบไห้นะครับเด้อตัวนี้
ค่ะ
KF31 สาวท้องแรกแล้วกันลักษณะเด่นตัวนี้เป็นโล้นธรรมชาตินะครับเนาะ
ค่ะ
KF31 ครับผม ผสมวันที่ 6 มิถุนา65นะครับพี่น้องครับเอาก็ไล่ไปอีกประมาณ9 เดือนครับพี่น้องผสม 6 มิถุนายนนะครับเนาะส่วนสูงน้องเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
150บวกค่ะ
150 บวกนะครับพี่น้อง เอางวดตัวนี้ประมาณอายุจักเดือนละครับ
อายุ 21 เดือนค่ะ
21 เดือนนะครับอันนี้เห็นบอกว่าน้องเขาเป็นลูกของทศพลนะครับพี่น้องครับท้องกับ KF31 โครงสร้างใหญ่มากสูง150 บวกนะครับเบื้องหูสันๆบรามันครับพี่น้อง ตัวนี้
หัวโล้นธรรมชาติค่ะ
เป็น F1 นะครับเนาะส่งจดในนามของ F1 ล้วนธรรมชาติสวยมากครับตัวนี้นี่แหละผู้ใดอยากจะหาแม่บอกใส่ใหญ่ๆเอาไปให้ลูกเงินแสนนะครับพี่น้องครับนี่แหละแบบนี้มูนี่เงินแสนแน่นอนครับพี่น้องครับนี่เบื้องรูปเบื้องทรงรูปร่างหน้าตานะครับบรามันก็พัฒนามาเป็นสายเนื้อนะครับนี่ตัวนี้ว่าพลาดได้ละเนื้อหนังแผ่นหลังกว้างๆเอาขอฟังราคาตัวนี้นะครับ
แม่นี่ เทอดธิดาฟาร์มเปิดไว้อยู่ 135,000 ค่ะ
อ่ะหนึ่ง
ราคาก็ต่อรองกันได้ค่ะส่งฟรีนะคะ
นี่แหละครับก็ อ่ะก็ถือว่า
ประกันท้อง 100% ค่ะ
ครับประกันท้อง 100% นะครับ 135,000 วัวท้อง 100% นะครับส่งฟรีนะครับพี่น้องเอาจะพาเบื้องรายละเอียดของวัวอีกชัดๆนะครับพี่น้องครับนี่เด้อเบื้องทางไทยท้ายใหญ่แล้วก็ค้นหางบักใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้สีกระแดงดีนะครับเด้อแล้วก็แผ่นหลังกว้างกว้างมากเลยทีเดียวนะครับเป็นงัวที่โตเต็มดี กว่ามันจะใหญ่สุดเนี่ยก็ลูกที่3ครับพี่น้องครับ นะครับได้ยังนำตำ นี่นะครับเด้ออนาคตไกลครับพี่น้องน่าสนสำหรับราคาแสนต้นๆนะครับ 135,000เดี๋ยวจะให้ดูกีบเล็บครับผม ปกติดีเลยนะครับพี่น้องเล็บสวยๆเลยนมกะบ่มีติ่งนะครับเนาะ นี่เด้อ นี่แล้วก็เป็นงัวที่หูเชื่องๆเลยพี่น้องครับตัวใหญ่ๆแต่นิสัยเชื่องดีมากนะครับเนาะ ด้านนั้นก็บ่มีแป้วบ่มีปานอย่างนะครับเนาะ นี่นะครับด้านนั้นก็ข้างก็แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่มีแป้วบ่มีปานนะครับเด้อ นี่เอาจะพาไปดูตัวต่อไปกันครับ ต่อไปครับผม ต่อไปนะครับพี่น้องครับตัวนี้ย่างสวยเลยนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาดูนะครับเนาะ ตัวนี้อย่างสวยนะครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้นะครับเป็นวัว
เลือดร้อย
เลือดร้อยนะครับพี่น้องครับหลายๆคนอาจจะเบิ้งเลือดร้อยเบิ้งจังไดนะครับพี่น้องครับรูปลักษณ์มันคือกันนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าถ้าตีเบอร์แล้วมันสิสังเกตได้ครับพี่น้องเพิ่นจะตีเบอร์เฉพาะข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าที่บ่มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงัวเอฟเพิ่นก็สิตีเป็น1 2 3 4นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับมีใบนะครับเนาะตัวนี้เกิดเมื่อวันที่15 เดือนพฤษภาปี 2021 อันนี้ก็ปี ประมาณปี 3 เดือนนะครับพี่น้องครับเป็นลูกของ KF68 นะครับพี่น้องครับแม่เขาก็เป็น SS460 อันนี้เป็นอันนี้ติดสายกลมนะครับพี่น้องครับแต่ว่ารุ่นลูกของเขาก็
ค่ะ
บ่ติดสายกลมแหละพี่น้องครับเอา
ค่ะ
นี่ละอนาคตครับพี่น้องครับตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สูง137ค่ะ
137 นะ
อายุ 15 เดือนนะคะ
อายุ15 เดือนนะครับพี่น้องครับ
เพิ่นเป็นลูกสาวของ KF68 ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มีใบไห่นะครับพี่น้องครับตัวนี้อันนี้แหละไทยจิ้มดำสนิทนะครับ
ค่ะ
ก็จะโตไปได้อีกหลายคือกันครับผู้ใดกำลังหาเลือดร้อยอยู่นะครับเนาะเอาไปพัฒนาเอานะครับพี่น้องคิดว่าตัวนี้ก็ราคาน่าจะจับต้องได้สำหรับผู้ที่มองหาอยู่
ค่ะ สำหรับเลือดร้อย
อันนี้หัวโล้นให้เราเด้อครับเด้อ
ค่ะ
นี่แหละหูสั้นๆนี่ครับบรามันเลือดร้อยบรามันพันแท้นะครับพี่น้องครับนี่เดินทางนี้ลูกเนื้อหนังข้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่หน้าสวยๆเลยสูง137 138นะครับเนาะ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิดไว้อยู่เทอดธิดาฟาร์มเปิดไว้อยู่ที่165,000ค่ะ
165,000นะครับสำหรับงวดเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถึงจะติดสายกลมเนี่ยเขาก็จะพัฒนาต่อรุ่นต่อไปเขาก็จะเป็นบ่มีสายกลมแหละครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่แหละกีบเล็บปกติดีไม่มีตำหนินะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นรับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะครับเด้อใครกำลังหาเลือดลอยอยู่นะครับพี่น้องครับ
เชื่องค่ะ
เอาพันธุกรรมดีๆครับผมอยากจะได้ของแท้นะครับพี่น้องครับมาเลือกมาชมเอาเลยตัวนี้ สิพาเบื้องขางทางนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ อึ๊บเดี๋ยวให้เบื้องข้างท่านนี่กะบ่ได้มีปานบ่ได้มีด่างอย่างเลยเด้อครับพี่น้องครับจุดด่างจุดขาวนี่บ่มีเลยนะครับเนาะ
ค่ะ เหลี่ยมมองๆเลยค่ะ
เหลี่ยมมองเป็นงวดที่ smooth อีกตัวหนึ่งนะครับเด้อสำหรับตัวนี้ ขนหางใหญ่มากเลย ตัวสวยอยู่เด้อครับพี่น้องครับนี่ นี่เด้อผู้ใดเห็น ภาพหรือว่าอยากจะได้ภาพมุมใดก็ขอเพิ่มเติมจากเพิ่นใดเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมคอกได้จะเอาเบื้องแบบชัดๆไปเลยนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ แสงมันจ้าจักหน่อยนะครับเนาะ เห็นชัดบ่ครับผม นี่นะครับ นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับหางกับบ่ดอกบ่แซมนะครับเนาะ เบื้องตัวต่อไปครับอันนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกผสมนะครับเนาะ
ค่ะ เป็นสาว F1 นะคะลูกสาวของฮิวโก้ค่ะ ตัวนี้อายุ 11 เดือนสูง135ค่ะ
ครับผมลูกสาว
หัวโล้นแล้วค่ะ
ครับลูกสาวของฮิวโก้อายุ 11 เดือนสูง
ค่ะ
135 นะครับฮิวโก้กับ HP 006ด้วยพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ เป็น
ลักษณะเด่นตัวนี้เป็นงวดที่ขอบหูดำลึกโบจัดนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ อันนี้ก็ตีเบือนี่ใบ F มาไปครับ
ใบเอฟล้อค่ะ
อันนี้รออยู่นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
จะติดดันไปเบื้องทางนี้นะครับเนาะ
ตีเอฟแล้วค่ะ ตัวนี้
ตี F แล้วนะครับพี่น้องครับ
เป็นโลโก้ LE 118ค่ะตัวนี้
ครับผมอันนี้เป็นของทางฟาร์มเองนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
กะซ้ำเป็นงวดลูกคอกหรือครับพี่น้องเพราะเลี้ยงอยู่นี่แต่น้อยผลว่าสันว่า
ค่ะ
นี่นะครับเด้อ ดูนะ นอนลูกนี่ด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แม่นี่เทอดธิดาฟาร์มเปิดไว้อยู่59,000ค่ะ
ตัวนี้59,000นะครับพี่น้อง กะนมกะบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะหูขอบหูผู้ใดบางงัวบัวจัดๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้เลย ไม่ลูกไปอีกได้ไหมอีก นี่จิ้มนะครับพี่น้องครับ ไปลูกไปเร็ว อึ๊บ ดึงให้เดี๋ยวผมดึงหางข้างนี้อึ๊บอยากให้เห็นด้านนี้นะครับเนาะนี่ นี่นะครับเด้อมุมนี้พี่น้องครับ59,000สวยๆเลย นี่นะครับเดี๋ยวจะพาดูตัวต่อไปกันครับ นี่นะครับเด้อเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวใดเด้อครับพี่น้องครับ นี่เด้อจังเลือดลอยตัวนี้นะครับเนาะ นี่ให้เบิ้งชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับเลือดร้อยนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อตัวนี้ก็เป็นวัวท้องนะครับ
ลูกใคร
นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปครับเป็นวัว F1 หมายเลข136นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของพ่อตัวไหนครับ
ค่ะ สาว F1 นะคะ ลูกของหุ้นตันนะคะ
ฮุสตันนะครับพี่น้อง
ค่ะ
999/1 ครับ
ค่ะ อายุ 8 เดือนนะคะ
ครับผม
ความสูงอยู่ที่ 125 ค่ะ
นี่นะครับพี่น้องตัวนี้ฮุสตันอายุ 8 เดือน
ค่ะ
สูงประมาณ 125 F1 อันนี้ก็ส่งจดน่าจะรอใบนะครับ
ส่งจด ใช่ค่ะ
นี่นะครับเอามีหลากหลายกะทิอายุ 7-8 เดือนไปหาปีก็กลัวแล้วครับพี่น้องเป็นงัวสาวนะครับเนาะรุ่นนี่ผู้ใดกำลังมองหางัวสาวอยู่มาเอาอยู่นี่ได้เลยนะครับพี่น้องสีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หูสั้นๆครับผม F1 สายพัฒนาเฮากะงบบ่ทันหลายอยากเล่นสายพัฒนาก็หาราคาเบาๆนี่พี่น้องหลักหมื่นนะครับเนาะ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิดราคาเบาๆค่ะ เทอดธิดาฟาร์มเปิดไว้อยู่49,000ค่ะ
ตัวนี้ 49,000ด้วยครับพี่น้องครับ
ค่ะ ราคาก็ต่อรองได้นะคะ
ต่อรองได้ซึ่งราคานี้เพิ่นส่งให้ฟรีด้วยครับแล้วก็แถมเสื้อ1ตัวนะครับเสื้อที่บอกไปถ้าบอกว่ามาจากช่อง
ค่ะ
Boonchoo Channel เพิ่นลดให้หลายครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่เด้อ แถมเสื้อให้ด้วยนะครับจิ๋มดำนะครับพี่น้อง จิ๋มดำสนิทเลยเด้อครับเด้อพี่น้องครับ หางกับบ่ได้ดอกนะครับเด้อนี่แต่ว่ามันจะเปื้อนขี้มันนิดหน่อยครับพี่น้องครับ นมกับบ่มีติ่งจักตัวที่นะครับเนาะนี่เพราะว่าเพิ่นคัดมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดันครั้งนี้ให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ นี่กะ
เออรู้ละ
บ่มีแป้วบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับ สีเห็นชัดบ่พี่น้องครับมันก็จะ เหลี่ยมๆจักหน่อยครับผม นะนี่นะครับเด้อสีที่เป็นทั้งที่ได้อพี่น้องครับ F1 ภายใต้แบรนด์ LE เนี่ยหรือว่าผู้ใดได้ไปแล้วนะครับพี่น้องครับก็เป็นงวของเทอธิดาฟาร์มนะครับเด้อ L-E นี่แหละครับผม เบิ่งใกล้ๆครับนี่ ยังเหลืออีกหลายนะครับค่อยๆเบิ่งไปพี่น้องครับก็
เป็นงัวหน่อยโครงสร้าง
น่าจะมีตัวถูกใจอยู่หันละตัวนี้ก็น่าจะไซส์เดียวกันนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็แดงดีคือกันครับเป็นลูกของพ่อตัวไหนครับ
ค่ะ สาว F1 นะคะตัวนี้เป็นลูกของ
ครับ
VL Rojo นะคะ
VL น่าจะ 6/122 นะครับพี่น้องครับสาย VL
ค่ะ อายุ7 เดือนค่ะ
ครับ7เดือนส่วนสู
ค่ะสูง 127ค่ะ
งประมาณ127นะครับพี่น้องครับตัวนี้แดงเข้มดีทั้งตัวนะครับพี่น้องครับ จุดขาวจุดด่างกับบ่มีแค่กันล่ะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้ อันนี้เห็ดเขาแม่นบ่
ทำเขาแล้วค่ะ ค่ะ
เห็ดเขาจน หายแล้วครับพี่น้องครับนี่หายสนิทแล้วนะครับเนาะ เห็นไหมครับเด้อเนื้อหนังข้อเบื้องใกล้ๆนี่แหละครับ ทั้งมุมใกล้มุมไกลนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องเบื้องทางนี่นะครับเนาะสีนี้ดำสนิทเลยดูใกล้ๆดู แผ่นหลังไปน้ำนะครับพี่น้องครับได้สีเบื้องทางนี้ยังสีชัดนะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เทอดธิดาฟาร์มตัวนี้เปิดไว้อยู่49,000ค่ะ
ตัวนี้ 49,000 อีกแล้วด้วยครับพี่น้องครับ
ค่ะ ราคากะคือเก่าค่ะต่อรองกันได้ค่ะส่งฟรีค่ะ
ครับ ต่อรองกันได้แล้วก็ส่ง
รับประกันตำหนินะคะ
ครับเนี่ยสีว่าจริงๆจะเป็นแบบนี้นะครับเด้อพี่น้องครับ ต่อรองกันได้รับประกันตำหนิส่งให้ฟรีทั่วอีสานแล้วก็ภาคอื่นเพิ่นอยากได้นะครับก็โทรพูดคุย เรื่องการขนส่งกันอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องปกติเห็นว่า ทางกัมพูชาก็เอาหลายนะครับสนใจหลายทางอลันทางสระแก้วพวกนี้นะครับพี่น้อง
ค่ะสามารถส่งให้ได้ค่ะ
สามารถส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของ LE เช่นกันหมายเลข119นะครับพี่น้องครับเป็นวัว F1 เช่นกันนะครับพี่น้องครับ นี่แหละตัวนี้เป็นลูกของพ่อตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกของฮิวโก้ค่ะ
ฮิวโก้ HP 006 เช่นกันอายุประมาณกี่เดือนแล้วครับผม
อายุ 8 เดือนนะคะตัวนี้สูง115ค่ะ
อายุ
สูง125ค่ะ
ตัวนี้สูง
ทำเขาแล้วค่ะ
125 นะครับพี่น้องเฮ็ดเขาแล้วนะครับเนาะสูง125ทำเขาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง มาดู แบบนี้ราคาอาจจะมินิเกษตรกรจับต้องได้สำหรับผู้ที่มีงบบ่หลายนะครับพี่น้องครับอยากจะได้งัวเอฟตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สาวสวยค่ะ
ครับ
ของเทอดธิดาฟาร์มเปิดไว้ราคา39,000ค่ะ
นี่หลัก30,000กับมีนะครับเด้อ ต่ออีกครับพี่น้องครับ
โบสค่ะตัวนี้
จิมดำไปพัฒนาต่อลูกออกมาก็เป็น F2 คือเก่าครับพี่น้องครับนี่ F2 เดี๋ยวพาเบิ่งทางหน้าชัดๆนะครับเนาะ
ก็ให้เกษตรกรไปพัฒนาต่อค่ะ
ครับผมนี่นะครับเด้อ
สำหรับ ผู้อยากเลี้ยงงัวแล้วก็ทุน เกษตรกรนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่นะครับเด้อ39,000ครับผม เดี๋ยวพามาตัวต่อไปตัวต่อไปก็จะใส่ง่ายขึ้นมาลึกๆได้ป่ะนี่พี่น้อง
ค่ะ
ตัวนี้เป็น
เป็นสาวค่ะ
ตัวใหญ่พี่น้องครับ
สาวไก่ผสมแล้วค่ะพัน ขึ้นแล้วรอบนึงค่ะ
อันนี้สิบ140ตัวติส้นสูงพี่น้อง
ประมาณค่ะได้อยู่ค่ะ 140
ใส่ประมาณ140 เด้อครับพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่เยอะเด้อครับพี่น้องผู้ในกล้องอาจจะว่ามันบ่ตัวใหญ่นิดมัน140ได้เหรอเด้อครับเด้อตัวใหญ่ลึกใกล้จะผสมแล้วตัวนี้เป็นลูกของตัวไหนครับ
ค่ะ เป็นลูกของพอเลือดลอยคุ้มฝูงค่ะ
เป็นบรามันเลือดร้อยคุมฝูงนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ หัวโลนค่ะ
อันนี้หัวโล้นให้แล้วนะครับเนาะยังสวยหายสนิทแล้วครับพี่น้องครับนี่นั่นนะลึกๆเลยนี่นะครับสำหรับใส่นี่ร้อยคุมฝูงนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งไทยเอาราคาค่อยๆฟังไปที่ละโตนะครับพี่น้องครับ นี่แหละจิ้มดำนะครับพี่น้อง แผ่นหลัง นมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ ด้านข้างตัวนี้ก็บ่ได้มีแป้วบ่ได้มีปานอย่างนะครับเนาะเบื้องด้านข้างนี้พี่น้อง
นมซีค่ะ
ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดเบาๆให้เกษตรกรไปพัฒนาด้วยค่ะ
ครับผม
เทอดธิดาฟาร์มสีแบ่งราคา49,000ค่ะ
ตัวนี้49,000อย่างใหญ่นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เอามักแบบไหนพี่น้องครับ49,000เลือกเอาครับพี่น้องอันนี้ตัวใหญ่อีหลีนะครับเด้อบ่แม่นเว้าเล่นดินี่ สำหรับราคา49,000เป็นเจ้าเบาฟื้นก็สิเอาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
แบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงค่ะ
มันตัวใหญ่ครับอีหลีแบ่งเอานะครับพี่น้องครับ มีแบ่งปันของแจกของแถมมีให้นะครับเป็นเสื้อทุกตัวเลยนมซีหัวนี่แหละจิ้มน้ำดำเนี่ยเห็นชัดป่ะครับผม ราคาเบาๆ พี่น้องเห็นหน้าชัดไปนะครับเนาะก็จะดึงมาใส่นี่ว่าเห็นจะชัดเลย นี่นะครับได้รูปร่างหน้าตาทำเขาได้สวยมากเลยตัวนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับได้หูสั้นๆครับพี่น้องครับตัวนี้ ดูมุมกว้างๆตัวนี้49,000ตัวอย่างใหญ่140ตัวนี้39,000นะครับสูงประมาณ125นะครับพี่น้องครับ
125ค่ะ
หูดำๆนะไม่มีตำหนิ บัดนี้สิพาไปเบิ้งอีก2ตัวถือว่าเป็นให้ในที่เด็ดสำหรับงัวสาว ของคลิปนี้เลยครับเป็นงัวที่ตัวใหญ่แล้วก็ ลักษณะเด่นเป็นโลนธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ
แม่นี่สิเป็นเห็ดเขาค่ะหัวโหลนเห็ดเขา
สองตัว ตัวนี้เห็ดเขานะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวนั้นโลนธรรมชาติตัวนี้แม่ใหญ่แล้วก็มีสีแดงดีด้วยครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สีแดงเข้มนะครับเด้อพี่น้องครับ ตัวจริงๆ สีแดงเข้มมาก เป็นลูกของพ่อตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นของพ่อเลือดร้อยคุ้มฝูงค่ะ
พ่อเลือดร้อยนะครับเนาะ
อายุ 15 เดือนค่ะ เป็นสาวใกล้ผสมแล้วล่ะค่ะ
15 เดือนใกล้จะผสมได้แล้วล่ะพี่น้องครับ อีกบ่กี่เดือนเนาะ
ความสูงก็ 140 ค่ะ
140 ได้นะครับพี่น้อง
ค่ะ
ตัวนี้ขอบหูดำหูสั้นแล้วก็นี่แหละครับ แดงดีหูสั้นดำๆ เลยครับพี่น้องครับ ดูรูปร่างหน้าตานะครับ ดูคอแล้วก็คลิปเล็บนี่ก็ดีๆ อยู่นะครับเด้อพี่น้องครับ เนาะ ธรรมชาติของงัวน้องเขาตื่นบุญชูครับพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก ตัวนี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดราคาเบาๆ ค่ะ แบ่งเกษตรกรเลี้ยงไว้อยู่ เปิดไว้อยู่ 59,000 ค่ะ
ตัวนี้ 59,000 เป็นวัวที่ตัวใหญ่เช่นกันนะครับเด้อ
โครงสร้างดีค่ะ
โครงสร้างดีสำหรับงัวที่ใกล้จะผสมได้นะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ นี่นะครับพี่น้องครับ อยากจะได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาตัวนี้ 59,000 นะครับพี่น้องเด้อ ตัวอย่างใหญ่ครับผม เบิ่งท่าเดินท่าก้าวขาบ่มีปัญหาดอกครับพี่น้องครับ
แข้งขาสาใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้สวยค่ะ
รับประกันตำหนิให้นะครับพี่น้องครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้ก็สวยงามล้นธรรมชาติด้วย โบดจัดๆ โบดดึกๆ ไซส์ก็ 140 ได้คือกันนะครับเด้อ ตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกของพ่อเลือดร้อยคุ้มฝูงคือกันค่ะ หัวโล้นธรรมชาติค่ะ ตัวนี้แดงหนาใหญ่โครงสร้างดีมาก
นี่นะครับเด้อ เม็ดสีครับพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆ นะครับเนาะ เบิ่งส่วนหน้านะครับ เบิ่งท้ายยางไปพร้อมพี่น้องครับ เดี๋ยวผมช่วยยางเบิ่งท้ายเบิ่งดากให้ แดงดี ใหญ่ๆ ลึกๆ เลยตัวนี้นะครับ จิ้มดำสนิทดำปื้อๆ เลยนะครับพี่น้องครับ นมบ่มีติ่งนะครับเนาะ ตัวใหญ่ครับคู่นี้ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็เปิดเบาๆ อีกแล้วค่ะ แบ่งเกษตรกรเลี้ยงอีก
ครับผม
เทอดธิดาฟาร์มก็เปิดไว้ 59,000 ค่ะ
คู่นี้ตัวละ 59,000 เด้อพี่น้องครับ
สวยมาก
หางบ่ดอกบ่แซมสวยมากนะครับเด้อ ค่ะ สำหรับราคา 59,000 นะครับพี่น้องครับ 59,000 นี่เบิ่งนี่นะครับเด้อ ให้เบิ่งหันหน้าให้ลูก หูสั้นๆ ขอบหูดำดึกเลยเด้อครับ ตัวนี้ล้นธรรมชาติสวยมาก นี่นะครับเด้อ อยากจะเห็นตัวจริงมาเยี่ยมมาชมคอกได้นะครับ ผู้ใดอยู่โซนทางนี้ทางหลวงไอ้ไปมาสะดวกครับพี่น้อง ถนนมิตรภาพเนี่ยแหละขี่มาเลย นี่เนาะ
ถ้าจะมาก็เปิด Google Map
เปิด Google Map
เสิร์ชเทอดธิดาฟาร์มค่ะ มาถึงฟาร์มเราเลย
นี่ โคราชหนองคายมิตรภาพสุดสาย ขี่เล่นไปอ้อมมาอ้อมเล่นอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่ก็ได้พี่น้อง นี่ บ่มีตำหนินะครับเด้อพี่น้องครับ มา บ่มีตำหนิจักโตนะครับพี่น้อง นี่แหละของเทอดธิดาฟาร์มนะครับ เพิ่นก็มีงัวสวยๆ งามๆ มาแบ่งปันให้พี่น้องจากลูกผสมแล้วก็ไปจนถึงเลือดร้อยพุ้นละครับ นี่เด้อ เป็นอีกคอกหนึ่งฟาร์มหนึ่งครับที่ผมพาพี่น้องนี่ ผู้กำลังหาเลี้ยง หางัวไปเลี้ยงนะครับเนาะ มาเบิ่งอีกนะครับ ซึ่งย้ำนะครับเด้อ งัวแบบนี้นี่นะครับ เพิ่นมีมาเรื่อยๆ นะครับเด้อ ทั้งเลือดร้อย ลูกผสม งัวท้อง งัวแม่ลูกพุ้นละครับพี่น้องครับ อย่างที่บอกครับ ไปติดตามไว้ได้ที่เพจของเทอดธิดาฟาร์มนะครับ หรือสงสัยตรงไหน สามารถโทรสอบถามพูดคุยกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มได้นะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้บุญชูก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้าไปติดตามทางเพจเพิ่นไว้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ